วัยรุ่น โครงไก่ ไม่กล้าออกสื่อ เพราะอะไรรู้ไหม มีความลับที่อยู่ในใจ อันนี้อะไรนี่อันนี้อะไร อันนี้อะไรอะไรนี่ อะไรเนี่ย พอดีที่บ้านน้ำท่วม จะบอกนะบ้านหน้าหลังคามิดหมด เหลือแต่เนี่ยเอาเอาได้แค่นี้เอง มีมีจานดิกด้วยนี่ ช่วยถือหน่อยนี่มาจากไหน ฮะ ที่ไหนนะ ปรามะ ปรามะนี่อยู่ตรงไหน สวนส้มน้ำท่วมไหม ไม่ ท่วมไหมไม่ไม่ ไม่เหลือ วันนี้มาทำอะไร นี่นี่ วันนี้จะมา remap วันนี้จะมา re เอาอะไรบ้างเอาอะไรบ้างเดินหอบอย่างเดียว เดินหอบเปิดรอบเอาแรงไหม เอาแรงด้วยเอาแรงเอาหอบ เอาทุกอย่าง เดี๋ยวมาฟังเสียงดู นี่นะ อันนี้รถทำอะไรมาบ้าง เดิมเดิม ช่วงนี้เป็นเป็นวันปีใหม่นะ เขาหายหมดเลยไม่มีใครอยู่เลยแถวนี้มีแต่เราเราเบิ้ลสะใจเลยทีนี้แต่อีกไม่นานเดี๋ยวเราจะย้ายไปอยู่ข้างหน้าแล้วตอนนี้ร้านเริ่มเริ่มเคลียร์แล้วเริ่มเคลียร์ร้านแล้ว โอเคเดี๋ยวไป remap กันนะเดี๋ยวหลัง remap มาดู โอเค จูนเสร็จแล้วเป็นไงบ้างพอใจนะ จบไหม คันนี้จูนไปหลายเยอะมากเพราะว่า เยอะซะจนเลือกไม่ถูกจะเอายิงจะเอาหอบจะเอาอะไรสุดท้ายมาจบที่ไฟล์นี้ ก็ถือว่าโอเคนะไอสิ่งที่ได้มาชัดๆคือเดินหอบ ยิงแล้วก็ยิงแบบยิงแบบชัดๆและที่สำคัญคือเน้นแรงนะเน้นแรงด้วยเน้นความแรงรอบท้ายอ่ะมาฟังเสียงกันก่อนแล้วกันมา ชัดนะ หอบสะใจนะ ท่อเสียงดังด้วยเนี่ย อ่าเดี๋ยวมาฟังสเต็ปอย่างที่สองคือ ยกยิงเป็นยังไง นี่ นะ เยอะเยอะ ทีนี้เดี๋ยวคันนี้เนี่ยก็เป็นปกติร้อยสิบ i มันจูนง่ายอยู่แล้วแหละก็เดี๋ยวคันนี้คิดไปหกร้อยบาท ส่วน ถ้าไม่พอใจจุดไหนอยากจะมาเพิ่มเติมหรืออยากจะมาเปลี่ยนอะไรยังไงเนี่ยปกติลูกค้าเดิมของเราเนี่ย เราจะคิดอยู่ที่ประมาณ สองร้อยบาทพอ โอเคไหมเช่นจะมาจูนเพิ่มหรือจะมาเปลี่ยนเป็นหอกแบบนู้นหรือจะเอารอบตัดวัวหรือจะมาอะไรเนี่ย สองร้อยพอ แต่ต้องแปะสติกเกอร์และเก็บสติกเกอร์ไว้ด้วย ถ้าไม่มีสติกเกอร์ก็ถือว่าโมฆะ ได้ไหมดีไหมอย่างนี้นะอ่าโอเคส่วนใครที่ทำรถ remap มาจากไหนและไม่จบหรือว่าทำที่ผมแล้วอยากจะแก้เนี่ย การแก้ก็อยู่ที่ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย บาทแค่นี้เองส่วนใครที่อยากที่ทำเดิมๆแล้วอ่าใครที่ทำ remap มาแล้วอยากจะทำเดิมๆเรามีไฟล์เดิมเทพๆแท้ๆเดิมๆมาให้ได้เลยมาอัดไฟล์เดิมกลับได้เลยทำเดิมๆกลับได้นะก็ทำเดิมกลับก็อยู่ประมาณสามร้อย สองร้อย สามร้อยถ้าลูกค้าเดิมเนี่ยจะอยู่ประมาณสองร้อยแต่ถ้าเป็นลูกค้าใหม่ก็สามร้อยโอเคตามนี้นะจบเดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้ก็เป็นสติ๊กเกอร์ใหม่ของเวอร์ชั่นใหม่ สังเกตว่าตัวนี้จะมีแบบอะไรแต่งอยู่ด้วยนะเออ โอเคไหม สวยนะตัวนี้สวยไหม เอาไหมไม่ไม่สติ๊กเกอร์ไม่เอานะเอาไหมไม่เอาเขาบอกว่าพอดีว่าเขาไม่ค่อยชอบสติ๊กเกอร์เท่าไหร่ไง ไม่เอาไม่ชอบเราไม่ชอบแปะไหมไม่แปะ เอาไหม อย่าถามมากถ้าถามมากกว่านี้แม่งโดนส้นตีนแล้ว อ่ะ โอเคตามนี้แล้วกันจบไปร้อยสิบไอนะอันนี้ส่งงานไว้แล้วกัน นะโอเคตามนี้แล้วกันแล้วเจอกัน นี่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 โอ้ อะไรเนี่ย อะไรนี่ คู่กันเลยเหรอวะ โอเค